กีฬากอล์ฟในความหมายของแป้งนะคะ แป้งว่าเท่าที่สัมผัสมาทั้งหมดเนี่ยแป้งคิดว่ากอล์ฟมันเหมือนชีวิตอะค่ะเหมือนกับว่าบางวันเราทำดีเหมือนเราตีดี แต่ลูกไปอยู่ในลายที่ไม่ดี ก็คือเป็นวันที่แบบโอเค เป็นวันไม่ดีของเราอะไรเงี้ยซึ่งบางอย่างกอล์ฟมันเป็นอะไรที่เหมือนจะควบคุมได้ แต่มันก็ควบคุมไม่ได้ ก็ไม่ต่างอะไรกับชีวิตจริง บางทีเราก็ต้องเจอสิ่งที่เรา control ได้แล้วเรา control ไม่ได้ แล้วเราก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ไปกับมันนะคะ Sportsmanship เหรอคะเอ่อในความรู้สึกของแป้งเนี่ยมันเป็นคำที่ค่อนข้างที่จะศักดิ์สิทธิ์นะ เหมือนกับมันเป็นอะไรที่เราจะต้องเรียนรู้ เพราะว่าไม่มีใครรู้ดีกว่าตัวเราเองแล้วอะค่ะ คือเหมือนกับ sportsmanship เนี่ยไม่ใช่ใครจะบอกว่า you ต้องเป็น sportsmanship นะ เราต้องทำตัวของเราให้มี sportsmanship เอง คือมันเป็นอะไรที่เราต้องสร้างขึ้นมาเอง ไม่ใช่คนอื่นเอามาใส่ให้เราอะไรเงี้ย เวลาเราตีไม่ดีแล้วมีคนดีกว่าแล้วเขาชนะเราเนี่ยเราก็ต้องยอมรับ ซึ่งมันเกิดขึ้นในในทุกๆ การแข่งขันอยู่แล้ว แล้วก็มันใช้กับในชีวิตจริงได้ด้วย เวลาที่มีคนที่เขาทำดีกว่า หรือมีคนที่เขาสมควรที่จะได้รับในสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะยินดีกับเขาด้วยความจริงใจค่ะ การเป็นนักกีฬาก็คือการที่เราสามารถรับผิดชอบตัวเองได้ รับผิดชอบในที่นี้คือเรื่องของระเบียบวินัย เรื่องของความรับผิดชอบต่างๆ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือสิ่งเหล่านี้ค่ะที่เราค่อยๆ สอนตัวเองมาเรื่อยๆ ตั้งแต่วันที่เราเริ่มจับไม้กอล์ฟจริงๆคำว่านักกีฬาเนี่ยไม่ใช่เฉพาะนักกีฬาอาชีพที่เรียกว่านักกีฬานะคะ แค่คุณได้เล่นกอล์ฟหรือให้คุณได้เล่นกีฬาได้ทำกิจกรรมที่เป็นกีฬาแล้วเนี่ยคุณก็ถือเป็นนักกีฬา สิ่งที่ควรเรียนรู้ในตลอดเวลาที่เล่นกีฬาก็คือเรื่องของความมีระเบียบวินัยอย่าง sportsmanship ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่กีฬาก็ค่อยๆ หล่อหลอมมาเรื่อยๆอยู่แล้วอะค่ะ จริงๆแป้งว่าแป้งอะขาดชีวิตวัยรุ่นไปนะ เพราะว่าแป้งไม่ค่อยได้ไปเที่ยวกับเพื่อน ไม่ค่อยได้ไปมีกิจกรรมแบบว่าโอเค ทั้งกลุ่มนัดไปทานข้าวหรือนัดไปเที่ยวกัน เพราะว่าแป้งต้องเอาเวลามาซ้อมมากกว่า เวลามีงานกีฬาสีโรงเรียนนี่แบบนับครั้งได้เลยว่าไปกี่ปี เพราะว่าเวลามีอะไรที่แบบโรงเรียนหยุดให้หรือกิจกรรมที่แบบไม่สำคัญหรือไม่มีเรียนเนี่ยคุณพ่อก็จะไปไปซ้อมกันดีกว่าแป้งว่าชีวิตช่วงวัยรุ่นแบบเด็กๆเนี่ยอาจจะหายไปนิดนึง แต่ว่าก็คุ้มค่านะคะที่ได้มาอยู่จุดนี้แล้วก็เหมือนกับเราแลกไปแล้วเราได้รับสิ่งที่คนอื่นอาจจะไม่เคยได้รับเนี่ยกลับมาค่ะก็เนี่ยจะคงเป็นความหมายของคำว่านักกีฬา แล้วก็ความสำเร็จที่ได้มาค่ะ